Ich sag, sehen Sie hier irgendwo einen Brandfleck? Nee. Aber ist wurscht. Gut. Habe ich mir so eine Platte gebaut. Dann kam er, hat die Platte nachgemessen. Ich glaube, du musst 40 cm oder 50 cm haben. Ja, mal 40 cm. Und die war jetzt nur 38.
มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วเยตะชนบทมาแล้ว พรุ่งนี้คืนนี้เยตะขึ้นรถ ขึ้นเครื่องแล้วเพื่อนๆพอดีวันนี้แฟนเขา มาหาเพื่อนเขาอยู่แถวแถวปากเกร็ด นั่งแท็กซี่มาตั้ง ค่าทางด่วนค่าอะไรหมด500 <laughs> เราอยู่ นี่เป็นบ่อ อะไรนะบ่อตกปลา เพื่อนจากเยอรมัน เขามีแฟนเป็นคนไทย เขามาทำบ่อตกวันนี้วันพุธเขาหยุด มาทีไรก็ตรงกับวันหยุดทุกทีเมื่อปีที่แล้วมาก็มาหาเขา วันจันทร์ <laughs> เขาหยุดวันจันทร์มาปีนี้เขาหยุดวันพุธนี่เพื่อนๆ เห็นไหม มาตกปลากับเยตะ พอดี จะขึ้นเครื่องแล้วเพื่อนๆก็เลยมาทักทายหน่อยคิดถึงคิดถึงไม่เห็นหน้ากันตั้งนานเลยคิดถึง เนาะ นี่บ่อตกปลา พอดี แฟนเขาไม่อยู่เขาไปอะไรลูกเขา เดี๋ยวเขากลับมา
บ่อเปิดป่ะครับ
ไม่เปิดค่ะ
เอาไม่ปิดอ่ะ
เขาปิดทุกวันพุธ
ไม่ใช่วันจันทร์เหรอ
ปีที่แล้ววันจันทร์ปีนี้วันพุธไม่รู้เหมือนกัน
เอาเหรอ
มีลูกค้ามาถามหาว่าบ่อเปิดไหม นี่บ่อปลาบ่อตกปลา เนาะ ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆวันนี้แค่จะออกมาบอกเพื่อนๆว่าเยต้าจะกลับ เยอรมันแล้วคืนนี้ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเพื่อนๆขึ้นเครื่อง ไปเจอกันที่เยอรมันเนาะเดี๋ยวเยต้าจะถ่ายให้ดูที่เยอรมันตอนนี้ มันเป็นยังไง กลัวเพื่อนๆหายออกมาหาก่อน คิดถึงคิดถึง คิดถึงคิดถึงไหนให้ดูหน้าเยตะหน่อย คิดถึงคิดถึง นะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ แค่มาฝากบอกเพื่อนๆว่าเยตาจะกลับแล้ว จ้าแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง